หากมีจริงเจ้าจำดี
ท่าโจรเขา
เดี๋ยวนี้ปะนั่นหลักหาง อันไรแล้วค่อยจังมานะ
ว่า เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น บ้านท่าโจรเนาะซึ่งว่า หมู่บ้านนี้นี่เป็นบ้านสุดท้ายของเมืองยมราช
เจ้าเป็น
บ้านท่าโจรเป็นบ้านสุดท้ายของเมืองยมราชเดี๋ยวว่าแต่คำจะ พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนเนาะก่อนจะเดินทาง ไปหา คนดอนเนาะตามภาษาชาวบ้านคนดอน
บ้านบ้านกระจาม
อยู่บ้านกระจามเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนเนาะแต่ว่าก่อนจะไป ก่อนจะไปหาคนดอนนั้นเราจะพาท่านผู้ชมนี่เลาะเบิ่งบ้านท่าโจรก่อนเนาะ
ตอนนี้
บ้านท่าโจรเนาะ สบายดี สบายดีทุกคน บ้านท่าโจรแล้วเนาะนี่เนาะโอ้ อ่ากำลังเฮ็ดไปสั่งอยู่อันนี้
ลิ้นเหรอเฮ็ดจัง
นั่งลิ้นนั่งหัวเนาะ ส้นเผาไปสั่งแม่บ้านท่าโจรเฮานี่
ชุนพ่อจังชุน
เว้า
ชุนพ่อละท้อง
เราเทิงอ่ะ เว้าเว้าภาษาเราเทิงเลยบ่
ครูพิชาลาวแน่พิชาลาวเทิงแน่มันปนกันเลยนะ
ภาษาลาวแน่เนาะ อืมตัวงัวตัวควายเฮาเอิ้นอะไรบ้านแถวนี้
เอาตัวงู เรอะเลย
เออ
เรียกเลย
เออ
เออ
เข้าใจแล้วจันนะ <laughs> โอ้นี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น เฮือนซานบ้านซ่องพี่น้องชาวบ้านท่าโจรเป็นบ้านสุดท้าย ของเมืองยมราชเนาะ เป็นบ้านสุดท้ายแล้วต่อไปเป็นบัวลพามันบ่บัดนี้ บ้านหยังต่อไปนี่
ความความครัวและแม่ดินบนฟ้าเลยลูก
บ้านเพียงตัวความขวาไปกระจาม อ๋อเจ้าเฮือนเพิ่นอยู่บ่นี่เนาะโอ้เฮือนหลังนี้ท่านผู้ชม เป็นเฮือน หลังที่เก่าแก่ที่สุดเลยตามที่บ่าวเตียงคำได้เห็นมานี่เนาะ อ๋อจักปีแล้วเด้นี่ เพิ่นสิยังมีคนอยู่อยู่บ่เฮือนหลังนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดด้วยไม้จนเบิดเลยนี่ เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมสุดเลยนี่ มุงด้วยไม้แป้นแล้วก็ข้างก็เอาไม้แป้นเนาะทุกอย่างเป็นไม้เบิดท่านผู้ชม สิมีคนอยู่หรือบ่
ถ่ายไปเกิด ถ่ายทางหน้า ตรงว่าวแหละ
นี่เนาะท่านผู้ชม เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมสุดๆเลยนี่เนาะ นี่ เห็นบ่หลังคาจะ ปุกเทิบขึ้นในนี่แหละเนาะเฮือนลาวตะกี้นะ เพิ่นจะมุงด้วยไม้เพราะว่าวัสดุตะกี้และแม่นจะบ่มีสังกะสีเนาะเพิ่นจะใช้ไม้จากธรรมชาตินี้จนหมดน้ำเซอยู่ไสนี่อยู่ไกลๆนี่วะโอ้เป็นบ้านแคมเซท่านผู้ชมเป็นบ้านที่อยู่แคมเซเลยเนาะน่าจะมีให้หน้าหัวสวนเพราะว่าอยู่อยู่แถวแคมเซนี่นะอ๋ออยู่แคมเซเลยเนาะแคมน้ำเซเลยนี่อ๋อนี่ท่านผู้ชมแคมน้ำเซเลยโอ้เด็กน้อยกำลังอาบน้ำอยู่เพิ่นกำลังอาบน้ำอยู่อ๋อวิวงามอีหลีเลยอ๋อสวยงามอีหลีท่านผู้ชมเป็นถือว่าเป็นจุดที่วิวสวยงามอีหลีนี่เนาะบ่นี่เป็นท่าน้ำท่าเรือที่เพิ่นลงมาใส่สวยน้ำนี่นี่
อาบน้ำที่นี่แหละอาจารย์
อ๋อตอนแรงๆแล้วเพิ่นลงมาเอาน้ำตักน้ำหรือว่าอาบน้ำอยู่นี่เลยเนาะเด้มีสายท่อใดเพิ่นนี่ลงไปนี่โอ้งามอีหลีท่านผู้ชมวิวทิวทัศน์นี่เนาะมีผามีโอ้สวยงามอีหลีโอ้อันนี้เราเป็นธรรมชาติแหล่งน้ำเซนี่ท่านผู้ชมนี่แต่โอ้แต่ก้อนแต่ก้อนเพิ่นใช้ไดไดโป้มน้ำวะไดไดน้ำเข้าหน้าแซงเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วโอ้หญ้าคาเด้เพิ่นเอามาไว้อันไผ่หญ้าเนาะเพื่อเอาไปมุงมุงเฮือนก็ได้มุงที่อยู่อาศัยนี่นะแล้วก็มุงให้หน้าหัวสวนก็ก็ได้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นไดแต่ก่อนเป็นไดที่โป้มน้ำเข้าหน้าแซงเนาะเพิ่นจะใช้ตัวนี้แต่ปัจจุบันนี้บ่ได้ใช้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเลาะๆเบิ่งบ้านอ่าบ้าน Thajohn นี้จักหน่อยแล้วก็สิพาท่านผู้ชมหันอ่าไปยังไปเบิ่งคนดอนเนาะตามที่เพิ่นเล่าปันเฮาฟังนะคนดอนเนาะก็นอกจากเฮือนที่อ่าเก่าแก่ดั้งเดิมแล้วก็ยังมีเฮือนที่ประยุกต์ใหม่เนาะซึ่งเพิ่นได้เฮ็ดเฮือนเวลาเฮือนก่อเนาะก็ถือว่าเจริญขึ้นพอสมควรละท่านผู้ชมเป็นบ้านแคมเซโอ้ยต้นไม้ต้นตอกเพิ่นถือว่าบ้านนี้นี่ก็เป็นบ้านเก่าแก่ดั้งเดิมสมควรเลยเนาะ สบายดี สบายดี อ๋อบ้าน Thajohn เฮานี่ เพิ่นอยู่มาเหิงแล้วบ่พ่อฮู้อยู่บ่ จักเส้นคนละ โดนเติบแล้วเนาะ
ถามมึงเขา
ทางทางผู้เฒ่าผู้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปถามเบิ่งทางผู้เฒ่า อันนี้มานั่งลิ้นซื่อๆติ นั่งลิ้นเย็นเนาะ ถือว่า ยามบ่ายๆไปสิกะมานั่ง ซุ่มกันเนาะไอ้น้องนั่งลิ้นเย็นสักพื้นสักแผ่น ในเฮือนซานเพิ่นโอ้อยู่ไกลเอ่ออยู่กองห่มกกขามกก มากมีมากม่วง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะไปหาพ่อใหญ่ที่ทางนั้นที่ถามมึงว่า บ้านเพิ่นนี่ เพิ่นอยู่มาดนส่ำใดแล้วเนาะ สบายดี
อ่า
สบายดีป้าต้นไผ่เองบ่หญ้านี่
อ่ามุงเสียงมุงเสียง
เอาไว้มุงเถียงวะนี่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  เห็นบ่สีไม้ลายมือจากหญ้าคานี่เนาะ โอ้ ไปมุงเถียงนี่เสาให้เสาหน้าเด้ ป้ากำลังปอก หน่อไม้เลยนี่เนาะ
หน่อไม้หน่อไม้
โอ้อยู่สองเท่า เห็นบ่ฟังวิทยุอีกท่านผู้ชมนี่
แม่นแล้ว
นี่ <laughs> ความสุขของคน
เออ
บ้านๆในเฮานี่เนาะ ฟังวิทยุอยู่กันสองเท่าป้า พ่อซื้ออย่างก็ขออนุญาตถามแน่
น้อย
ซื้อน้อย
นั่นแหละ
เมียไอ้พ่อเด้
เตื้อย
เตื้อย โอ้ ผู้สาวคนทวิตที่นี่
อ๋อ
ที่เอานี่
คือที่สอง
ผู้ที่สองละ <laughs> ขออนุญาตได้เด้อขออนุญาตถามได้เด้อยอกใหญ่ม่วนหัว โอ้ไปเห็นกันอยู่ไสเนี่ย
เฮ้ยอยู่บ้านนั่นแหละ
เห็นอยู่บ้านนี่เลย เห็นแล้วมักเอาเลยแม่นบ่
เออเนี่ยนะ เอาเลย
<laughs>
นี่นะ
เออขออนุญาตถามอีพ่อแน่ว่าบ้าน Thajohn เฮานี่พ่อฮู้อยู่เป็นหยังเพิ่นจังใส่ชื่อบ้าน Thajohn
อ้าวโจรไม้ความในสมัย ห้าสิบสี่ ในสมัยห้าสิบสี่แล้วบ่มีไผตั้งบ้านมงนี่
เออ
บ้านนั่นเขาตั้งตะกี้แล้วมีแต่สามหลังเฮือน
ทำอิฐเหรอเนาะ
ทำเม็ดย้ายมาแต่ ภูผาทางพุ่น มาอยู่นี้
มีแต่โจร
โจรกับโจรคนเฮานี่แหละเป็นโจรกันเลย
เออ
ลักงัวลักควายลักความอยู่นี้
แล้วความอยู่นี้อยู่ท่าน้ำตัวนี้
อ่า อ่าตอนชาน้ำตัวนี้ ตะกี้โมงนี่มีเรื่องมีแต่ปลาไม้ปลาตองหมด
เออพวกขี้ลักนะเนาะมาแล้วเอามาข้ามอยู่ท่านี้
พวกที่ลักที่ที่ลักที่เล่นตะกี้เออ
เออก็สิตั้งชื่อบ้าน Thajohn นี่ แบบมันมีกลุ่มกลุ่มคนที่มักลักควายตะกี้เนาะ
เออคน
แล้วบัดนี้เพิ่นมาตั้งบ้านนี่ยามเลยบัดนี้เนาะ
งามเลยคือ Thajohn เลยตั้งบ้านในสี่สิบสอง
อืม อืม
ตั้งบ้านที่สี่สิบสอง
ตั้งตั้งบ้าน Thajohn นี่ตั้งแต่พันเก้าร้อยสี่สิบสอง
อ่า แม่นแล้ว
โอ้ ถือว่าตั้งมาดัก Thajohn นั้นโดยเฉพาะเลยเนาะ
เออ
มาแล้วก็แม่นจับรถนั่นวะ
เออมันก็มาจับนั่นแหละ
<laughs> อีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าเฮือนเพิ่นนี่ ตั้งอยู่ เรียบฝั่งเซเลยเนาะท่านผู้ชม โอ้ พี่ คอกแบ้บ่นี่ อืมคอกแบ้เพิ่นนี่ท่านผู้ชม หมูเนาะอยู่ลุ่มเนาะแบ้อยู่ชั้นเทิง <laughs> แบ้แบ้เราจะอยู่ชั้นเทิงเนาะท่านผู้ชมหมูเราจะให้อยู่ชั้นลุ่มเนาะถือว่าเฮือนสองชั้นปลูกให้สัตว์เลี้ยงเพิ่น โอ้ย เอาลูกเอาเต้าเนาะอยู่เฮือน นี่แหละยาม เที่ยงเที่ยงนี่นี่เฮือนเพิ่นนี่จะอยู่ใกล้ๆกับน้ำเซเลยนี่น้ำบ่ท่วมฮะ
รวมท่วม
ท่วมบ่มันขึ้นซ้ำเลยฮะ มันขึ้นซ้ำเลยมันยามน้ำขึ้นนี่ จุตารางเลย ป่าโตปีกี้นี้บ่ท่วมติ เออ ถือว่าปีกี้นี้นี่ปลอดภัยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่เครื่องมือหาปลา
นี่นี่นี่ เครื่องมือหาอยู่หากินเพิ่นนี่ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ เป็นเครื่องมือที่ใช้หาอยู่หากินมาแต่บูฮานอากาศนี่เนาะซุมื้อนี่ก็ยังใช้อยู่ท่านผู้ชมในคลิปก่อนๆนั้นที่บ่าวเตียงคำไปเบิ่งอ่าเพิ่นผ้าป่านะเพิ่นก็ใช้ซุ่มนี่แหละซักเอาป่าโอ้ได้หลายสมควรได้เต็มสองสามข้องพุ่นนะ มานก็แห งวดนี้เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเลาะ เอ่อเบิ่งบ้านเพิ่นอีกก่อนนี่ <laughs> นี่ทางซานเพิ่นนี่ ครบสุดโอ้มีแต่หมูดำเนาะสลายเนาะเขาเลี้ยงอยู่พี่เนาะ มีแต่สลายกับหมูดำ เกียมไปไสนี่
หาหน่อไม้
เออไปหาหน่อไม้เห็นแม่เฒ่านั้นอยู่เฮือนพอเฒ่าน้อยหันไปหามาแล้วเกียมเอาไว้กินแรงว่ะ
พอได้อยู่พอ
<laughs> พอได้อยู่เนาะหน่อไม้นี่เนาะ
ออกยอดใหญ่ใหญ่
บุไก่ติบ่อนไปหา
ที่ตามแคมบุกขานี่นะ
เออ ก็พอ
ว่าแต่ใหญ่ใหญ่นะเข้าไป
หน่ออีสัง
หน่อไม้ไผ่หน่อไม้อีสาน
อืมหน่อหน่อไม้ไผ่หน่อไม้กระสะเนาะ
เฮ็ด
อืมเห็ดขาวนี่ออกแล้วบ่ซ้ำนี่
ออกแล้วเขาว่านั่นออกก็หลายเฮ็ดพอเฮ็ด
นอนลิ้นเนาะพ่อเนาะ <laughs> โดยโดย มันพอดีเย็นๆซ้ำนี่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นอีกเนาะบ้าน Thajohn village แขวงคำม่วนเนาะซึ่งว่าเป็นบ้านสุดท้ายของเมืองยมราชนี่ ก็ จำนวนหลังคาเฮือนเพิ่นก็ประมาณหกสิบหลังคาเนาะประมาณนี้แหละ เพิ่นกำลังอันนะ พักผ่อนช่วงนี้เนาะหลังจากที่เพิ่นได้ แต่งอยู่ครัวกิน กินอาหาร กินอาหารเที่ยงแล้วเนาะเพิ่นก็นอนพักผ่อนเนาะ เกี่ยมไปเฮ็ดไอ้สังนี่เอ้ยแม่ เออ <laughs> โอ้มะม่วงเพียงจะปลูกนี่ อืมมะม่วงสอ โอ้เลี้ยงสัตว์หลายอยู่เนาะแม่เนาะอยู่บ้านเฮานี่เนาะ อยู่บ้านเฮานี่เลี้ยงสัตว์หลายสัตว์ประเภทใดที่เพิ่นเลี้ยงหลาย ระหว่างตัวแบ้ตัวงัวตัวควายนี่ตัวใดหลาย ตัวงัวเนาะ อืมงัวกับแบะถือว่างัวกับแบะนี่เป็น สัตว์ที่เพิ่นเลี้ยงหลายแล้วก็เป็นเศรษฐกิจครอบครัวเนาะ ที่เพิ่นใช้อ่าเอาไว้ขายในยามจำเป็นเนาะ เพื่อแก้ไขแบบปัญหาปากท้องนั่นแหละยามจำเป็นแล้วก็ขาย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นอีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ต้นไม้ต้นตอกเพิ่นนี่ก็ได้
เฮาบ่เอาแล้วไผ เทียมน้อง
ก็โอกาสดีเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเตียงคำก็ได้มีโอกาสมาเลาะ ท่องเที่ยว อยู่ ตามธรรมชาติเนาะแล้วก็เลาะไปตามหมู่บ้าน ขอบเขตชนบทเมือง Yommalart เมืองบัวละพาเนี่ยทางเส้นนี้นี่จะสอดออกไปยังเมืองบัวละพาเนาะเดี๋ยวเราจะท่องเที่ยวไปน้ำกันติดตามไปน้ำกัน ในการท่องเที่ยว อ่าเบิ่งวิถีชีวิต เบิ่งธรรมชาติที่สวยงามเนาะ บ้านเฮือนพี่น้องประชาชน ว่าเพิ่นในในยุคโควิดจังซี้เพิ่นอยู่จังใดเนาะ โอ้นี่ เฮือนซ่านเพิ่นก็หลังบักใหญ่เบิดละท่านผู้ชมเอ้ย เฮาสังเกตบ่เล้าเข้าเล้าเข้าเพิ่นจะปลูกสูงๆเนาะเพราะว่าบางปี ก็น้ำเซอาจจะไหลบ่ทันนะนะมันจะยื่งขึ้นมา จะเฮ็ดให้น้ำหั่น อ่าหลั่งไหลเข้ามาในบ้านนี้เพิ่นก็ จำเป็นต้องได้ปลูกเฮือนและปลูกเล้าข้าวสูงๆไว้เนาะ
คิงบางคันเมืองสิบละนอสิห่าง ให้ห่างให้นะสวนทอนสีนวลนวลเจ้าตา